ได้กินแล้วเห็นใน TikTok แล้วน่ากินมากเลยมาตามตามกับไวท์พอนเดอะสตรอเบอรี่มิลค์อย่าเพิ่งตกใจนี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะคะ
กับ
ที่นี่คือโคราชค่ะ ไม่คิดว่าจะมีในไทยไวท์พอนเดอะสตรอเบอรี่มิลค์เห็นพอสอชาวญี่ปุ่นกินวันนี้มีในไทยแล้วใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยากลองสุดๆ ไม่คิดว่าของจริงจะคาวอี้ขนาดนี้แล้วดูความนุ่มความยืดของน้องสิมิสเตอร์โดนัทขนไวท์พอนเดอะสตรอเบอรี่มิลค์มาเสิร์ฟถึง
มิ
6 รสชาติ ทุกชิ้นสีชมพูน่ารักจนใจเจ็บใครเห็นก็ต้องใจละลายเริ่มต้นชิ้นละ 29 บาทไวท์พอนเดอะสตรอเบอรี่มิลค์แป้งชมพูสไตล์ญี่ปุ่นหอมกลิ่นสตรอเบอรี่สุดๆ ชิ้นนี้เจ้าหญิงแห่งพอนเดอริงป้ามีความวิงวิงเคลือบเกรซฉ่ำๆหวานกำลังดีนี้บิสกิตโรยเกล็ดบิสกิตแน่นๆได้ทั้งความกรอบด้านในยังคงความหนึบแป้งนุ่มตัดกับบิสกิตคือดี
ชิ้น
ชิ้นนี้มีอัลมอนด์แปะมาด้วยได้ความกรุบกรุบหอมถั่วกัดเข้าไปเจออัลมอนด์คือฟินไม่ไหวดีต่อใจสุดๆ ชิ้นนี้คือ Love อัลมอนด์สตรอเบอรี่หอมกลิ่นนมสตรอเบอรี่ความหวานแบบพอดีของแป้งตัดกับอัลมอนด์กรุบกรุบ combo นี้คือที่สุด และอันนี้อร่อยมากหน้าช็อกโกแลตได้ช็อกโกแลตมาแบบฉ่ำๆเลย สายพอนเดอริงต้องจัดพิกัดมิสเตอร์โดนัททุกสาขาหรือกดเดลิเวอรี่ได้เลย วางขายตั้งแต่ 20 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคมนี้กระซิบโปรปังๆซื้อ 10 ชิ้นแค่ 199 บาทรีบจัดเลย โปรนี้มีถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้นของอร่อยแบบนี้ไม่กินไม่ได้แล้ว รีบชวนแก๊งเพื่อนไปลองกัน